ใช่แล้วครับ ตอนนี้ LINE หนึ่งบัญชีของเราสามารถใช้กับมือถือได้ สอง เครื่องแล้วนะครับ และด้วยการที่ LINE หนึ่งบัญชีสามารถเข้าใช้งานได้กับมือถือ สอง เครื่อง มันก็เลยน่ากลัวตรงที่มือถือของแฟนผมเนี่ยมีแอป LINE อยู่ สอง ตัวครับ แอป LINE อันแรกก็คือบัญชีของเขา แอป LINE อันที่ สอง ของเขาก็คือบัญชี LINE ของผมนั่นเองนะครับ และในคลิปนี้นายตึงหนือจะมาแนะนำวิธีการใช้งานฟังก์ชันแอปพลิเคชัน LINE หนึ่งบัญชีใช้งาน สอง เครื่อง พร้อมกับมือถือ หนึ่ง เครื่องมีทั้งบัญชี LINE ของเรา แล้วก็บัญชี LINE แฟนของเรา ต่อไปนี้ผมแชท LINE กับใครแฟนผมเข้ามาดูได้หมดแล้วครับ เขาดูค่อนข้างห่วงใยเราดีนะครับ วิธีการจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในเมื่อ LINE หนึ่งบัญชีสามารถใช้ได้กับมือถือ สอง เครื่องพร้อมๆกันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถให้มือถือของเรามี LINE บัญชีของเรา หนึ่ง บัญชี แล้วก็สามารถเพิ่มอีก หนึ่ง บัญชีเป็นบัญชีของใครก็ได้บัญชีของแฟนก็ได้ เท่ากับว่ามือถือของเรามีทั้ง LINE ของเราแล้วก็ LINE แฟนของเรานั่นเองนะครับ โดยในที่นี้ผมจะสมมุติว่าเครื่องทางซ้ายมือเนี่ยเป็นเครื่องของแฟนผมนะครับ ผมจะเอาบัญชี LINE ของแฟนผมเนี่ยมาสำรองไว้ในเครื่องผมด้วยนะครับ เครื่องทางขวามือนั่นเองนะครับ ในอันดับแรกเรามาตั้งค่าที่เครื่องของเรากันก่อนนะครับ ปกติเครื่องของเราก็จะมี LINE ของเราอยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปทำการเพิ่มแอป LINE มาอีกหนึ่ง LINE นะครับ ด้วยการใช้ฟังก์ชันโคลนแอปนั่นเองนะครับ โดยให้เราไปที่การตั้งค่าของตัวมือถือนะครับ พอเข้ามาในแอปการตั้งค่าแล้วนะครับ ในแถบค้นหาด้านบนให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วพิมพ์คำว่าโคลนนะครับ พิมพ์คำว่าโคลนแบบนี้ก็จะเจอแล้วนะครับ ก็คือตัวโคลนแอปนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราพิมพ์แบบนี้ไม่เจอนะครับ ให้เรากลับมาที่การตั้งค่านะครับ พออยู่ในการตั้งค่าแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงไปหาเมนูแอปนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ พอเข้ามาในแอปแล้วนะครับ ไปที่เมนูตัวโคลนแอปนะครับ พอเข้ามาในตัวโคลนแอปแล้วนะครับ เราจะเห็นว่าเราสามารถเปิดใช้งานแอปพลิเคชัน LINE อีกหนึ่งแอปในเครื่องนั่นเองนะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้ว จากนั้นให้กดเปิดฟังก์ชันสร้างแอปที่โคลนได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราย้อนกลับออกมาหน้าหลักนะครับ พอกลับออกมาหน้าหลักแล้วนะครับ ให้เราหาแอป LINE ที่เราโคลนมาเมื่อสักครู่นะครับมันจะอยู่ที่หน้าสุดท้ายนะครับ ก็คือแอปนี้เลย LINE Clone นั่นเองนะครับ พอเราเจอแอป LINE Clone แล้วนะครับ ให้เรากดค้างนะครับ ลากมันมารวมกับ LINE ปกติของเราได้เลยครับ จะได้หาง่ายๆนะครับ ปึ๊บ อ่า แบบนี้เลย เพียงเท่านี้ในมือถือของเราก็จะมีแอปพลิเคชัน LINE สอง แอปแล้วครับ แอปแรกก็คือบัญชี LINE ของเรา แอปที่สองก็จะเป็น LINE ของแฟนนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเพิ่มแอป LINE เข้ามาในเครื่องแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการเอาบัญชี LINE ของแฟนเรานะครับ มาใส่ไว้ในเครื่องเราด้วยนั่นเอง อันดับแรกเราก็เข้าไปที่แอป LINE Clone ของเราเลยนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับ และพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับ เราจะอยู่ที่หน้าต้องการใช้อุปกรณ์นี้เป็นอุปกรณ์หลักหรือไม่นะครับ ในที่นี้ให้เราเลือกเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ เพราะว่าบัญชีนี้เนี่ยเราจะใช้บัญชีแฟนของเรามาใส่ในบัญชีนี้ด้วย แฟนของเราก็ยังใช้แอป LINE ในเครื่องของเขาได้เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมก็คือมีโชว์ในเครื่องของเราด้วยนั่นเอง หลังจากเลือกอุปกรณ์เสริมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มตกลงครับ จากนั้นพอขึ้น คิว อาร์ Code แบบนี้แล้วนะครับ เรามาตั้งค่าต่อที่เครื่องของแฟนเรานะครับ ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน LINE ของเขาได้เลยครับ พอเข้ามาใน LINE แล้วนะครับ ให้เราอยู่ที่เมนูหน้าหลักไว้นะครับ จากนั้นให้เราสังเกตที่แถบค้นหาครับ มันจะมีสัญลักษณ์สำหรับสแกน คิว อาร์ Code อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นนะครับเราก็จะอยู่ที่หน้าสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อยู่ที่กล้องหลังแล้ว ให้เราเอามาสแกน คิว อาร์ Code ของเครื่องทางขวามือนะครับ แบบนี้เลย จากนั้นมันก็จะอยู่ที่หน้าต้องการเข้าสู่ระบบหรือไม่นะครับ ให้เรากดที่ปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วเครื่องทางขวามือเนี่ยจะมีรหัสเด้งขึ้นมาแบบนี้ ให้เราเอามากรอกยืนยันนะครับ ของผมก็จะเป็น แปด เก้า เจ็ด ห้า เก้า สอง พอใส่รหัสเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ติ๊กถูกที่วงกลมตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เรากดที่ปุ่มยืนยันได้เลยครับ และทั้งสองเครื่องจะทำการซิงค์ข้อมูลเข้าหากันนั่นเองนะครับ พอถึงขั้นตอนตรงนี้ให้เรารอสักครู่นะครับ และหลังจากรอสักพักก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ เราก็จะอยู่ที่หน้านี้นะครับ จากนั้นให้กดที่ปุ่มสีเขียวด้านล่างได้เลย พอมีป๊อปอัพเด้งขึ้นมาแบบนี้ ขอเข้าถึงการแจ้งเตือนเราก็อนุญาตได้เลยครับ และเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มือถือของเราทั้งสองเครื่องเนี่ยมีบัญชี LINE บัญชีเดียวกันแล้วนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการทำให้มือถือของเราเนี่ยมีทั้งบัญชี LINE ของเรา แล้วก็บัญชี LINE ของแฟนเรานะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ